ราชบุรี เมืองเก่าการที่ถูกขนานนามให้เป็นเมืองของพระราชา โดยสันนิษฐานว่าชื่อของนคราแห่งนี้มีที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤต เมืองเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่ก่อนพุทธกาลด้วยปรากฏหลักฐานทางโบราณคดีมากมาย กระจัดกระจายรายรอบครอบคลุมอยู่ทั่วพื้นที่ โดยมีการค้นพบสิ่งของเครื่องใช้ของมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ รวมถึงร่องรอยของเมืองโบราณ และวัตถุโบราณที่อยู่ในยุคทวาราวดี ซึ่งบ่งชี้ได้ว่า ราชบุรีในอดีต เคยเป็นเมืองท่าย่านพาณิชย์ของผู้คนที่จะมาค้าขายแลกเปลี่ยนสิ่งของ รวมถึงเป็นเส้นทางการค้าที่เชื่อมโยงกับเมืองนครชัยศรีและเมืองลพบุรีโบราณ โดยสันนิษฐานจากการที่ราชบุรีมีแหล่งโบราณคดีที่สำคัญ อันได้แก่ แหล่งโบราณคดีเทือกเขางู และแหล่งโบราณคดีเมืองคูบัว นอกจากนี้เมืองราชบุรียังคงมีความสำคัญในฐานะเมืองหน้าด่านทางด้านตะวันตกของไทย ในช่วงที่กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี เนื่องจากมีอาณาเขตติดกับประเทศพม่า มหาอริราชศัตรูในสมัยนั้น ลุถึงสมัยกรุงธนบุรี บ้านบางแก้วเมืองราชบุรี ถูกใช้เป็นสมรภูมิรบที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงยกทัพรับไพรี และทรงบัญชาการให้ทหารไทย ตั้งค่ายโอบล้อมทหารพม่า ที่เข้ามาตั้งค่ายคอยปล้นทรัพย์ จับเชลยชาวมอญและชาวไทย จนในที่สุดทัพพม่าตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้แก่ทัพไทย ต่อมาเกิดสงครามเก้าทัพศึกครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทัพพม่ายกไพร่พลมหาศาลเข้ารุกรานแผ่นดินไทย สงครามครั้งยิ่งใหญ่ที่มีจำนวนมากมายถึง9กองทัพ เข้าตีโอบล้อมหัวเมืองสำคัญทั้งหลาย หมายจะบดขยี้ให้สิ้นชาติ และหนึ่งในทัพไทย ซึ่งนำโดยกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถได้นำกำลังทหารเข้าทำการรบพุ่ง ณทุ่งเขางู ต่อสู้ประจันบานกับทัพพม่าด้วยความกล้าหาญจนฝ่ายไทยได้รับชัยชนะในที่สุด ล่วงถึงรัชสมัยล้นเกล้าพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่สองทรงเห็นว่าที่ตั้งของเมืองเดิมไม่เหมาะสมในทางยุทธศาสตร์การรบ จึงโปรดเกล้าให้ย้ายตัวเมืองราชบุรีจากฝั่งตะวันตกไปอยู่ฝั่งตรงข้ามทางตะวันออกของแม่น้ำแม่กลอง และได้มีการทำพิธีฝังหลักเมือง สร้างกำแพงเมืองโดยรอบ มีป้อมและประตูเมือง6ด้าน ต่อมาในสมัยรัชกาลที่5จึงโปรดเกล้าให้ย้ายตัวเมืองกลับมายังที่ตั้งเดิมอีกครั้ง อันเป็นที่ตั้งของตัวเมืองราชบุรีในปัจจุบันนับแต่นั้นเป็นต้นมา